โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้ท่านกำลังรับชมรายการ STS อยู่นะฮะ ตอนนี้วันนี้เราจะมาโปรโมทเซิร์ฟ STS War นะฮะ จะ จุดจุดจุดอ่ะฮะ เออโอเคโอเคช่างมัน เซิร์ฟเราเป็นเซิร์ฟแนว war เลยก็เปิดแบบมี mod แล้วก็เป็นโคโลด้วยนะฮะ เจ๋งปะล่ะ อ่ะ ไปดูเซิร์ฟกัน แต่กล้อง จะเห็นได้ชัดนะว่าลงมาแล้วน้ำมันจะลึกประมาณสองบล็อกนะฮะ ตรงนี้ถ้าท่าน ลงมาปุ๊บแม่เรียกไปกินข้าวอะไรประมาณนี้ก็มีโอกาสจมน้ำตายได้นะครับ เตือนภัยครับเตือนภัย โอเคเรามาดูกันในส่วนแจกของก่อนเลยแล้วกันนะฮะ ทุกเซิร์ฟต้องมีแน่นอนนะและแน่นอนครับเซิร์ฟเราก็มีครับ อ่า มาครับแจกของสุดเจ๋งนะครับ เจ๋งนะอ่ะแล้วมันหายไปไหนเนี่ยอันนี้ โอ้ยอะไรเครียดเครียด อืม รอแป๊บนะ อาจจะ เขาเรียกว่าดิสสดรู้จักว่า ใส่ไป โอเคครับเรียบร้อยอ่ะตากล้องตามมา เมื่อท่านมาถึงท่านจะพบกับ เอ็น พี ซี น้อยคอยรักยืนอยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นไอเทมที่สำหรับ donate นะฮะเอาตากล้องดู ดูลูกดู อ่าตามนั้นนะครับ เออ <coughs> โอเค เสร็จแล้วนะครับ อ่า แล้วก็ ดูไปในส่วนของ shop เล็กๆน้อยๆนะ ของพวกไอเทม donate นี่คือบอร์ดตารางนะฮะ เกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไรอะ พวก ข้อมูล normal normal นะ อย่างเช่นเติมเงินได้เท่าไหร่ ไอ พี อะไร เว็บไซต์อะไรนะฮะ ตรงนี้เป็น เอ เอฟ เค point นะฮะ อ่ะ มาดิ เอ เอฟ เค point มีหน้าที่ทำให้ท่านไม่ เอ เอฟ เค นะฮะ แบบ ประมาณว่าแม่เรียกกินข้าวอ่ะ พ่อจะไปนู่นไปนี่อ่ะ ก็มา เอ เอฟ เค point นะฮะ คือมันดูดีฮะ คนเขาจะได้ไม่ดูว่า เฮ้ย ไอ้นี่เข้ามานั่ง เอ เอฟ เค แอดมินมันปั๊มปะวะ อะไรประมาณนี้นะฮะ ไม่ใช่นะครับ เฮ้ย เกิดเหรอ เกิดเหรอ อืม ถัดไป ครับ ตามมาตรงนี้เลยฮะ ตรงนี้จะเป็นลานยกสูงนะฮะ กันน้ำท่วม หุย อ่า ขึ้นมา ตรงนี้จะเป็นในส่วนของอาวุธสงคราม แล้วมึงจะมายืดทับกูทำไมเนี่ย โอ้ อ่ะ ดูเลย ตากล้อง นะครับ โดยค่าเงินในเซิร์ฟนี้นะฮะ ก็คือว่า สมมุติท่านเติม ห้าสิบ บาท ก็จะได้ประมาณ สองหมื่น ดอลลาร์ในเกม ในเกมนะฮะ โดยดาวนรกก็จะมีมูลค่าอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ ก็แปลว่าท่านเติม ห้าสิบ บาท ก็ซื้อได้สองดาวนรกนะฮะ ส่วนแบงค์มันนี่จะราคาเท่ากับ หนึ่งร้อย ดอลลาร์นะฮะ จะมีค่าเงินที่ถูกกว่ามากเลยนะฮะ โอเค ตามมา อืม อ่าฮะ ตรงนี้จะเป็นโซน ไอ้ไม่ดิ บอร์ดขายหินโพเทคนะฮะ นี่ก็เป็นชุดตั้งโชว์เล่นๆ จะอ่ะ อ่า มาดูตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับของไอเทมใหม่ฮะ ตากล้องไม่ต้องดู กูยังไม่ได้เซตเลย โอเค ตามมา <laughs> อ่ะ สวัสดี ตรงนี้ นี่จะเป็นนะฮะ ธรรมดา มีไอเทม normal ขายทั่วไปนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับที่แลกเงินเหมือนที่พูดไปเมื่อกี้นะฮะ อันนี้จะเห็นว่าราคา หนึ่งร้อย บาท นี่ หนึ่งหมื่น อันนี้ อันนี้คือขายนะฮะ จะได้ ห้าสิบ บาท อ่า ก็จะ โอเคครับ ไปดูข้างบนนะ ครับผม ก็ตามนี้นะฮะ อืม ไป ต่อ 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 โอเค มีอะไรให้แนะนำอีกไหมเอ่ย ก็มาดูตรงนี้ฮะ ตรงนี้จะเป็นระบบ เอ็น พี ซี ฝากของนะฮะ วิธีการฝากของก็เหมือนท่านเปิดเชสนั่นแหละฮะ เปิดของแล้วก็ยัดของเข้าไปนะครับ ตามนั้นนะฮะ พอใส่ของเข้าไปเสร็จแล้วนะครับ ท่านไปเจอ เอ็น พี ซี อีกตัวหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่ตัวเดิมที่ท่านฝากของ แล้วท่านไปกดคลิกขวา มันก็จะมีของของท่านอยู่ในนั้นฮะ เจ๋งใช่ไหม ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดรับซื้อของนะฮะ ชื่อของ เอ็น พี ซี ก็จะบอกประเภทไว้อย่างชัดเจนครับ ไม่น่าจะผิดนะฮะ <coughs> โอเค ส่วนตรงนี้จะเป็นจุดวาร์ปนะฮะ มา มาตรงนี้ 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 เอ๊ะ ไม่ใช่ ไม่ตรงนี้ ไม่ตรงนี้ สนาม พี วี พี ไม่ ปา มา ตามมา โอเค เราก็จะมาถึงป่านะครับ แป๊บนึง โอเค ไป ตามมา อืม เราจะพาไปดูบ้าน player ท่านหนึ่งครับ แต่กล้องรู้ไหมฮะ อยู่ตรงไหน
สักครู่อ่ะอ้อผมรู้ทางอ่ะ
โอเค โอเค ลองกด X หาดูนะฮะ เรา เราจะตามตากล้องแทนนะครับ งานนี้
เออ ทางเข้ามันอยู่นี่ โอ้โห ทางเข้ามัน
นะครับ อันนี้คือบ้านของ player นะฮะ ที่เข้ามาในเซิร์ฟเรานะครับ
บนหัวฮะ ตอนนี้
อาจจะอะเรานั่นมัน อ๋อ โอ้เห็นทางมาแต่ไกล โอ้
ซับซ้อน นั่นบันไดทางขึ้น
มาเลยครับ มาเลยครับ ตากล้องอยู่ไหนครับ
อยู่นี่ครับ
จะอะ โอเค โอเค ไป ขึ้นกัน นะฮะ ทางนี้ก็จะเป็นบันไดที่ถูกสร้างขึ้นโดย player ที่ชื่อว่า ขอไม่ระบุชื่อนะครับ โอเคครับ อืม เป็นโซน guild war นะฮะ ก็คือเป็นฐานทัพนั่นเอง เอาละ ไม่ต้องไปอ่านป้ายเขาขึ้นมา อืม นะครับ ก็ดูแล้วก็สวยงามดีนะฮะ เป็นคล้ายๆอะไรที่ player สร้างขึ้นมา <coughs> โอเค ขึ้นขึ้น ไปดูหน่อย บุกบ้านนะฮะ อืม ก็ใช้ได้อยู่นะ ตรงนี้ S นะฮะ <laughs> เรามาทัวร์แบบเจาะลึกครับ ไม่ได้หรอกครับ โอเค ก็ขออธิบายระบบเซิร์ฟตรงนี้เลยนะฮะ ก็จะมีระบบหนึ่งเลยนะฮะ จุดเด่นของเซิร์ฟเราที่เราจะทำก็คือระบบ กิลนะฮะ faction เป็นคล้ายๆแก๊งนั่นแหละฮะ จะสามารถสร้างได้เฉพาะยศ วี ไอ พี เท่านั้นนะฮะ อันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะครับ อันที่สองก็คือตายของไม่ตกแน่นอนครับ แทบทุกเซิร์ฟต้องมีฮะ แต่ก่อนหน้านี้มันเคยตก <laughs> ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือระบบปืนอาจจะเนี่ยถืออยู่เนี่ย เนี่ย อันนี้แหละ อ่านะนะ <laughs> สวัสดีครับ ก็สามารถโหลดตัวเกมได้ทางใต้ description นะฮะ แล้วก็เว็บไซต์นะครับ ไว้เป็นบอร์ดพูดพูดพูดคุยนะฮะ และอีกมากมายนะฮะ ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์กำลังอยู่ในช่วงกำลังพัฒนานะฮะ เหมือนกับประเทศเรานะที่เป็นอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะพัฒนานะครับ ตอนนี้กำลังรับสมัคร Building นะฮะ กับแอดมินสองตำแหน่งสามารถสมัครเข้ามาได้นะฮะ โดยจะต้องผ่านคุณสมบัตินะฮะ อ่า ช่องทางติดต่อนะฮะ ก็มี Facebook กับ Skype นะฮะ โอเคครับ อ่า จะจบไงดีวะกูเนี่ย โอ้ย กูลืม เอ้ย ขอให้โชคดีครับ บ๊ายบาย อ้าว